ครับเมื่อกี้ที่ลองนะเป็นการเอาลูกบอลนะครับโยนใส่ไปในถาดภาชนะนะครับ เพื่อจะทำการดับ แต่ก็อย่างที่เห็นในภาพเมื่อกี้นะครับนะฮะคราวนี้เราเปลี่ยนวิธีนะครับ จะลองอีกวิธีหนึ่งก็คือเอาฐานตั้งนะครับแล้วเอาลูกบอลวางนะฮะให้เสมอบอลนั้นวางอยู่ในพื้นที่นะครับ ดูซิว่ามันจะสามารถได้ไหมเรามาชมกันครับ ครับเมื่อกี้นะฮะที่เราทดลองนะฮะทางด้านนอกนะครับ เราเอาลูกบอลนะโยนใส่พื้นที่ที่เกิดเหตุ หรือเราไปตั้งไว้ในพื้นที่ที่เกิดเหตุที่เป็นถาดภาชนะนะครับ เราก็คงเห็นในเรื่องของภาพของการดับ นะครับนะว่าผลเป็นอย่างไรนะครับตอนนี้ในเรื่องของบอลเนี่ยนะครับ เราอาจจะไปตั้งไว้ในภายในอาคารแล้วเราก็เลยมีเป็นกองไม้นะครับ ตั้งไว้ฐานนะฮะแล้วเราก็จะลองสถานการณ์ว่าเกิดเหตุเพลิงไหม้ขึ้นนะครับขณะนี้ด้านบนเนี่ยเรามีการแขวนลูกไว้แล้วนะครับงั้นการวางลูกบอลนั้นนะครับ เมื่อสายชนวนโดนประกายไฟก็จะเกิดการฉีดออกมานะครับงั้นเรามาดูรูปแบบของการทำงานเขาว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ
โยนเข้าไป
มา
เรา